วันนี้นะคะเป็นวันหยุดฤดูใบไม้ผลิของญี่ปุ่นค่ะ หรือภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าฮารุยาสึมินะคะแสบตาภาษาญี่ปุ่นนะคะ จะเรียกว่ามังบุชิค่ะ นี่ค่ะ ดอกซากุระ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาไซคุงมาชมดอกซากุระค่ะ ที่สวนใกล้บ้านนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีสถานที่เล่นสำหรับเด็กด้วยค่ะ ดอกซากุระนะคะ ตอนนี้เขาบานอย่างนี้แล้วค่ะ เต็มที่แล้วค่ะ บางต้นนะคะ ที่บานเต็มที่ แล้วก็มีใบไม้ผลิออกมาแล้วค่ะ ส่วนต้นนี้ยังไม่บานนะคะ ซากุระบานเยอะเลยค่ะ ตอนแรกก็กะว่าจะไม่มาที่นี่นะคะ แต่พอเห็นต้นซากุระบานก็เลยแวะเข้ามาดูสักหน่อยค่ะ ไม่คิดว่าจะบานเยอะเลยนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันหยุดฤดูใบไม้ผลิของญี่ปุ่นค่ะ หรือภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าฮารุยาสึมินะคะ ทุกคนก็จะมาเล่นแล้วก็มานั่งพักกันแถวนี้ค่ะ อากาศก็ดีมากเลยค่ะ ภาษาญี่ปุ่นนะคะ อากาศดีก็จะพูดว่าอี้เต็งขีค่ะ นี่ต้นนี้ก็บานสวยเลยค่ะ เต็มต้นเลย ดอกสีขาวมากเลยค่ะ ขาวแบบบริสุทธิ์ เสียดายนะคะ เมฆข้างบนนะคะ เป็นสีขาวนะคะ มันก็เลยกลมกลืนกับ มันก็เลยกลืนไปกับซากุระค่ะ เวลาใช้ผ้าปิดจมูกเนี่ยเวลาพูดมันก็จะทำให้เราเหมือนคนพูดไม่ชัดเลย เสียดายนะคะ ที่กลีบเขาเริ่มเฉาแล้วค่ะ บางดอกนะคะ อย่างดอกนี้สวยค่ะ เวลาถ่ายรูปแล้วส่องขึ้นไปข้างบนให้ดูนะคะ แสบตามากเลยค่ะ แสบตาภาษาญี่ปุ่นนะคะ จะเรียกว่ามังบุชิค่ะ ก็คือแสบตานะคะ ส่วนไซยคุงนะคะ วันนี้รู้สึกจะเป็นเด็กงอแงมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะตื่นเช้าแล้วก็ไปรับวัคซีนมาหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ถ้าตกเย็นนะคะ ทุกคนเขาก็จะมาวิ่งจ็อกกิ้งกันค่ะ แต่ก็ยังมีบางคนนะคะ เขายังมาวิ่งกันค่ะ พ่อไซยะกับไซคุงก็เดินชมวิวกันไปค่ะ ต้นซากุระเขาส่วนมากจะมีแต่ต้นสูงๆนะคะ ที่สวนนี้นะคะ จะมีบางต้นนะคะ ที่จะเป็นต้นเตี้ยๆค่ะ เราก็จะได้ถ่ายรูปได้ชัดขึ้นมาหน่อย สถานที่ตรงนี้นะคะ เมื่อปีที่แล้วเราก็มากันแล้วนะคะ แล้วปีนี้ก็มาอีกค่ะ ตอนแรกก็คิดว่ามันบานเต็มต้นแล้วนะคะ มังไคนะคะ ก็คือบานเต็มที่ค่ะ แต่ตอนเนี้ยเหมือนบางต้นก็บานไปแล้วบางต้นก็ยังไม่บานนะคะ อย่างเช่นต้นนี้ค่ะ ยังบานไม่เต็มที่ค่ะ เห็นไหมคะซากุระ วันนี้อากาศดีนะคะ แต่มีลมค่ะ นี่ค่ะ ดอกซากุระ แล้วก็ใบของซากุระนะคะ ก็เริ่มแตกยอดออกมาแล้วนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศค่ะ เจ้าคุงสมุย อากาศอบอุ่นก็จริงนะคะ แต่ก็ยังรู้สึกหนาวค่ะ